สวัสดีค่ะ พบกับคิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์ พอดแคสต์ดีๆที่นำเสนอเรื่องราวความคิดที่จะพาให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์พบกับผมมาร์ค กัมพลรัตนประทีปวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนสองคนที่เขาว่าอาจจะฉลาดพอๆกันแต่กลับมีชีวิตที่แตกต่างกันครับเมื่อไม่นานมานี้พอดีผมได้ให้คำปรึกษากับลูกเพื่อนซึ่งเขากำลังวุ่นวายกับเรื่องการใช้เงินนะครับคือเริ่มเป็นวัยรุ่นนะครับก็เริ่มเริ่มใช้เงินมากขึ้นนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยครับก็มีอยู่ว่าลูกเพื่อนคนนี้เขาเป็นผู้หญิงนะครับก็เป็นลูกสาวนะครับเธอได้เงินจากคุณปู่คุณย่ามาร่วม หนึ่งแสน บาทนะครับเธอก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาเงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยไปใช้ยังไงดีคิดขึ้นได้ก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับเริ่มเป็นสาวแล้วนะครับก็อยากจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ผมเลยแนะนำเธอให้รู้จักการเก็บออมแล้วก็เอาเงินไปลงทุนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปซื้อของหัดอดใจอดทนรอแล้วเอาดอกผลเนี่ยมาใช้ดีกว่าถึงตอนนั้นนะครับเงินที่ได้มาที่เป็นเงินต้นเรานะครับก็ยังคงอยู่เราได้คุยกันพอสมควรนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเอ๊ะเคยอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Don't Eat the Marshmallow Yet ไหม ซึ่งเป็นหนังสือภาษาไทยแปลออกมาแล้วนะครับชื่อว่าวิธีคิดที่ทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จเขียนโดยดอกเตอร์โจอาคิม เดโพซาดาและอเลน ซิงเกอร์เธอก็ตอบว่า ไม่เคยค่ะมันเป็นยังไงเหรอคะช่วยเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมผมก็เลยเล่าหนังสือโดยสรุปให้เธอฟังนะครับว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดได้ทำการทดลองกับเด็กกลุ่มหนึ่งโดยแจกขนม มัชมาโล ให้กับเด็กคนละหนึ่งก้อน พร้อมกับตั้งเงื่อนไขกับเด็กๆว่า ถ้าเด็กไม่กินในทันทีแล้วรอได้สิบห้านาที จะแถมฟรีอีกหนึ่งก้อน ปรากฏว่าเด็กส่วนใหญ่นะครับเลือกที่จะกินในทันทีคืออดใจทนรอสิบห้านาทีไม่ไหว แต่ก็มีเด็กอีกเพียงส่วนน้อยเลือกที่จะคอยครับ ให้เวลาผ่านไปสิบห้านาทีเพื่อจะรอขนมอีกหนึ่งก้อน หลังจากนั้นนะครับเขาได้ทำการทดลองเด็กกลุ่มนี้เมื่อเวลาผ่านไปสิบปีนักวิจัยได้ค้นพบว่าเด็กที่อดทนรอได้มีผลการเรียนดีกว่าสามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายกว่าและเติบโตเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าเด็กที่อดทนรอไม่ได้นี่นะครับสามารถสรุปได้อย่างหนึ่งนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือว่าความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ทำอะไรก็พบแต่ความล้มเหลวไม่ได้อยู่ที่สติปัญญาหรือการทำงานหนักมากกว่ากันครับแต่อยู่ที่เราฝึกเป็นคนที่ห้ามใจต่อรางวัลเล็กๆได้เก่งหรือเปล่าเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและจะได้รางวัลที่ใหญ่ในอนาคตเงินแสนสำหรับคนทั่วไปนะครับไม่ใช่ว่าจะหาง่าย การอดเปรี้ยวไว้กินหวานให้เป็น ถ้าเราใช้ทุกอย่างหมดในวันนี้ เราก็จะไม่เหลืออะไรเลยในวันพรุ่งนี้ ผมก็ได้ให้แง่คิดกับหลานสาวไปว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเข้าใจในบทสรุปของหนังสือ Don't Eat the Marshmallow Yet แล้วก็แนวคิดที่ทำให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับ ผมก็ได้ข่าวว่าเธอเนี่ยไม่สนใจกระเป๋าแบรนด์เนมที่ต้องการแล้วนะครับ เพราะว่าราคามันสูงเกินไป ผมก็ดีใจครับว่าเฮ้ยคำแนะนำของเราเนี่ยมันได้ผลนะ ที่ทำให้คนคนหนึ่งเขาสามารถเปลี่ยนแนวคิดได้เลย เขารู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ แต่ที่ไหนได้ครับ มารู้อีกที เธอไม่ซื้อใบที่ราคาแพงแล้วก็จริงนะครับ แต่เธอขอซื้อใบที่ราคาถูกลง เราก็โถเอ้ยนึกว่าจะเข้าใจที่ไหนได้ เหนื่อยเลยนะครับ ตอนนั้นก็วันนี้ก็เลยขอเอาเรื่องเล่านะครับ ซึ่งเกิดจากชีวิตจริงนะครับคำแนะนำที่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่เคยให้คำแนะนำกับลูกของเพื่อนนะครับ แต่วันนี้มาเล่าสู่กันฟังในพอดแคสต์คิดว่าเพื่อนๆทุกคนในพอดแคสต์นะครับ ฟังเรื่องราวเรื่องนี้แล้ว ฟังแง่คิดจากหนังสือ Don't Eat the Marshmallow Yet แล้วเนี่ย ก็คิดว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่าการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ที่มีความสำคัญมากที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้แตกต่างกัน พบกันใหม่ในคิดดีชีวิตรุ่ง episode ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ